คุณบิ๊กมาพร้อมกับเรื่องที่เกิดขึ้นกับตัวเองตอนที่ไปรับคนไข้ต่อจากรถกู้ชีพเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ อาทิตย์ที่แล้วนี่เองครับมาพร้อมกับเรื่องบังตามาติดตามฟังเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกกันเลยครับสวัสดีครับคุณบิ๊ก
สวัสดีครับพี่แจ๊คครับ
ครับผมคุณบิ๊กตอนนี้โทรศัพท์มาจากที่ไหนครับเนี่ย
อ๋อโทรจากจังหวัดร้อยเอ็ดเลยครับผมสถานที่เกิดเหตุ
อยู่ที่จังหวัด สถานที่เกิดเหตุจังหวัดร้อยเอ็ดเลยนะ
ใช่ครับผม
แล้วตอนนี้อากาศที่นู่นเย็นขึ้นไหมฮะเย็นลงไหมฮะ
มัน เริ่มจะเย็นลงนะครับ เมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่ก็หนาวอยู่แต่ว่ามันมีช่วงนึงที่ร้อน
ครับ
ครับก็เริ่มเย็นลงนี้แหละครับผม
ระวังนะเรื่องอากาศแปรปรวนดูแลรักษาสุขภาพด้วยนะครับ
ครับผมพี่แจ็คเช่นกันครับ
นะฮะ คุณบิ๊กกับผมนี่เคยคุยกันแล้วหรือยัง
ยังไม่เคยเลยครับแต่ว่าก็ติดตาม The Ghost ตลอดนะครับ
แล้วส่วนมากฟังสดหรือว่าฟังย้อนหลังครับ
อ๋อส่วนมากก็ถ้าไม่ได้ทำงานก็ฟังสดครับสลับกับย้อนหลังแล้วก็ฟังตลอดครับพี่
แล้วแต่ความสะดวกนะ
ใช่ครับ
มาว่ากันถึงเรื่องนี้เลยครับเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเรียกว่าสดสดร้อนร้อน ย้อนกลับไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วเกิดอะไรขึ้นกับเรื่องนี้เชิญเลยครับคุณบิ๊ก
ใช่ครับ ครับผมขออนุญาตเล่าเลยแล้วกันครับ
ได้ครับ
ครับ ครับสำหรับเรื่องที่มันเกิดขึ้นเนี่ยก็ เกิดขึ้นเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนี่เองนะครับซึ่ง
ครับ
เกิดในช่วงประมาณ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มประมาณนี้เลยนะครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมเป็นพยาบาลนะครับผมเป็นบุรุษพยาบาลอยู่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลหนึ่ง
ครับ
โรงพยาบาลอำเภอนะฮะอยู่ในจังหวัดร้อยเอ็ดนี่แหละ
ครับ
ประมาณนั้นมันเป็นช่วงเวรบ่ายนะครับช่วงบ่ายต่อดึกก็คือ 22 23 นาฬิกาคนไข้ก็เริ่มซาลงแล้วตอนนั้น
ครับ
และทีนี้ ศูนย์สั่งการนะครับก็ได้สั่งการมาว่าให้โรงพยาบาลเนี่ยนำรถ EMS Ambulance นะครับออกไปรับคนไข้ต่อจากรถกู้ชีพ
ครับ
ซึ่งเขาแจ้งมาว่ามีผู้ป่วยเนี่ย ไม่รู้สึกตัว ที่มาจากตำบลหนึ่งแล้วกันเขากำลังขับเข้ามาแล้วเนี่ยสั่งให้เราออกไปร่วมนะครับ
ครับ ครับ
พอได้รับเลขบออะไรปุ๊บเราก็เตรียมรถออกไป
ครับ
ทีมเนี่ยออกไปก็จะมีเป็นพยาบาลนะครับซึ่งเป็นตัวผมเองแล้วก็พี่ EMT ก็คือเวชกิจแล้วก็มีพี่พคลไปด้วยกันครับ
ครับ
หลังจากที่เราเตรียมของปุ๊บแล้วขับออกไปทีนี้เราก็วอประสานกับรถกู้ชีพตลอด แล้วก็ทราบมาว่าเนี่ยเขาออกมาได้ประมาณครึ่งทางนะครับ
ครับ
ไปปุ๊บแล้วก็ แต่ว่าแปลกอย่างนึงเรา ไม่มันเป็นเสียงไม่ค่อยชัดนะครับพี่แต่ว่าบอมันก็ติดติดขัดขัดนะครับพี่
อืม อืมอืม
และทีนี้ไปถึงปุ๊บ เรามองเห็นนะครับรถกู้ชีพเปิดไฟมา
ครับ
ไกลเนี่ย เริ่มที่ว่าใกล้เข้ามาหาเราแล้วนะครับ
ครับ
เราก็ช่วงนั้นไม่ได้ยินแล้วบอไปก็ไม่ได้ยินอะไรเลยนะครับ
หมายถึงว่าเราวอไปหาเขาว่าเฮ้ยเราพร้อมแล้วนะเขาไม่ตอบหรือว่ายังไงฮะ
เราก็บอกว่า ไม่ตอบไม่อะไรเลยครับพี่แต่ว่าปกติก่อนที่เราจะ
เออเออ
ออกไปเนี่ยเราจะเตรียมอุปกรณ์เตรียมพร้อมตลอดว่าวิทยุเนี่ยเราต้องได้ยินเสียงตลอดนะครับพี่เพื่อความปลอดภัยของคนไข้เนาะแต่ว่าวันนั้นมันไม่ได้ยินเลยครับ
ครับ ครับ เออ
และทีนี้ด้วยความเร็วของรถเราก็เริ่มชะลอรถแต่ว่ามีรถข้างหลังข้างหน้าก็สวนกันไปมา
ครับ
เราก็ต้องจอดเตรียมตัวจอดเพื่อจะรับคนไข้นะครับพี่
อืม
แล้วก็สวนกันไปปุ๊บ เนี่ยระหว่างสวนกันปุ๊บใช่ไหมครับแล้ว พี่ปกรก็มองเห็นกระจกหลังว่ารถกู้ชีพมันจอดแล้วครับ
อืม
เราก็เตรียมที่จะหา ทางกลับรถนะครับที่เป็นช่องเพื่อจะเลี้ยวรถกลับไป
ครับ
แต่ทีนี้ระหว่างที่เราเลี้ยวรถกลับไปเนี่ยทั้ง 3คนนะครับ6ตาเขาบอกว่ามองไม่เห็นรถกู้ชีพเลยแต่ว่า
อืม อืม
เดี๋ยวมันจะมีข้างหลังเนี่ยมาบอกว่าเดี๋ยวจะมีสรุปข้างหลังอยู่
อืม
รถกู้ชีพเนี่ยผมมองไม่เห็นเลยพี่บอกว่าเอ้า แล้วปกติเมื่อกี้มันเป็นรถใคร
อืม
มองกลับไปไม่เห็นหรือว่าเอ้าหรือว่าเราตาฝาดกันทั้ง3คนเลยประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งด้วยความรีบด้วยเราก็จำเป็นที่จะต้องเอ๊ะหรือว่ามันไม่ใช่หรือว่าเราต้องขับวนไปพี่ปกรก็ขับรถกลับไปครับผม
อืม
กลับไปทางตำบลที่เขามาส่งครับ
ครับ
ก็วนกลับไปนึกว่าเป็นไม่ใช่รถกู้ชีพนะพี่
อืม
หรือว่ามันอาจจะเป็นคันหนึ่งที่ว่าผ่านไปแล้วเป็นของกู้ชีพตำบลอื่นไปหรือเปล่าอะไรประมาณนี้ครับ
อา อาจจะไม่ใช่รถกู้ชีพที่จะเอาคนไข้มาส่งให้เราอาจจะเป็นคันอื่นก็เป็นได้
ใช่ครับ
เออเออเออ
ใช่ครับหรือว่าอาจจะเป็นรถ แต่ว่ามันมีไฟรถแต่งอะไรหรือเปล่าประมาณนี้ครับ
ครับครับ
ซึ่งระหว่างนั้นเราก็วอประสานโรงพยาบาลว่าเนี่ยกู้ชีพเนี่ยเข้าไปใกล้ถึงหรือยัง
อืม
โรงพยาบาลก็บอกว่ายังไม่มีเราก็เลยขับตรงไปตำบลที่เป็น จุดเกิดเหตุนะครับไปอีกสักพักหนึ่ง
ครับ ครับ
ประมาณ5 นาทีเราก็ไม่เจอพวกเราก็เลยวนรถกลับมาครับ
อืม
อีกไม่นานโรงพยาบาลก็วอกลับมาว่าเนี่ยเขามาถึงแล้วเป็น
อืม
คนไข้ผู้ป่วยเพศชายนะครับไม่รู้สึกตัวแต่ว่าเขายังมีชีพจร
ครับ
แล้วก็หายใจอยู่แต่ว่าเป็นหายใจช้านะครับผม
อืม
ซึ่งตอนนั้นเขาต้องได้รับการใส่ท่อช่วยหายใจแล้วก็ส่งไปที่โรงพยาบาลในจังหวัดนะครับ
ครับ
ทีนี้เราก็กลับมาปุ๊บ กลับมาที่โรงพยาบาลแล้วก็มาถามซักประวัติจากญาตินะครับ ญาติก็บอกว่าเนี่ยทั้งกู้ชีพแล้วก็ญาติมาแล้วก็พวกผมก็นั่งคุยกัน
อืม
เขาเป็นอะไรมาก็บอกว่าเขา หมดสติไม่รู้สึกตัวประมาณ20 นาทีก่อนมานะครับผม
ครับ
เขาบอกว่ามีโรคประจำตัวก็เป็นโรคตับเดิมแล้วก็กินเหล้าตลอดนะครับ
อืม
เรื่องประเด็นสำคัญก็คืออยู่ที่ว่าเนี่ยพวกคุณเห็นผมไหมตอนที่ เขาบอกว่าเขาเห็นรถโรงพยาบาลตลอดแล้วก็ระหว่างที่กลับมาเนี่ย
อืม
ทำไมรถโรงพยาบาลจอดแล้วก็ไม่กลับมารับคนไข้สักทีอะไรประมาณนี้ครับพี่
อืม อืมอืม
ครับ
เดี๋ยวนะเหตุการณ์เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งเหตุการณ์มันเป็นอย่างนี้คือหมายถึงว่ารถกู้ชีพคันนั้นเนี่ยเขาไปจอดรออยู่ตรงจุดนัดหมาย
แล้วผู้ช่วยบอกว่า
อยู่แล้วถูกไหม
ครับผม ใช่ครับใช่ครับ
เราเนี่ยก็กลับรถมาแต่เราไม่เห็นเขาแต่เขาเห็นเราอย่างนี้เหรอ
แต่ว่าไม่เจอ เห็นทุกอย่างนะครับว่าวอกลับมาแล้วแล้วก็ได้ยินเสียงวอเราตลอดแล้วก็พยายามที่จะวอ
เฮ้ย เออ
กลับหาเราว่าเนี่ยจอดอยู่ตรงนี้พวกเรากำลังจอดรถคุณอยู่นะว่าทำไมคุณไม่กลับมาสักทีอะไรประมาณนี้ครับพี่
เออ เออเออ
ซึ่งระหว่างนั้นเนี่ยคนไข้ก็ไม่รู้สึกตัวเขาก็เลยจำเป็นที่ต้องขับไปเลยแล้วก็เขาก็มองเห็นว่ารถ
ครับ อืม
EMS Ambulance เนี่ยครับ
อืม
บนรถกลับไปอีกเอ้าเขาก็เลยเอ้านี่ยังไงกันเนี่ยเขาก็เลยขับเข้ามาในโรงพยาบาลก่อนนะครับพี่
อืม ครับ ครับ
ครับ เรื่องมันก็แบบว่า
เออ
ก็เลยซักประวัติญาติต่อไปว่าเขาหรือว่าเขาญาติเขาก็บอกว่าเอ๊ะหรือว่าอาจจะเป็นเพราะเพื่อนเขาซึ่งผู้ป่วยที
เออ่
หมดสติครับพี่
เออ
ประมาณ3 อาทิตย์ก่อนมาก็คือ
ครับ
เพื่อนเขาไปทำงานอยู่กับเพื่อนที่จังหวัด เบตงจังหวัดยะลาใช่ไหมพี่
อืม
ครับแล้วเพื่อนก็เสียชีวิตแล้วก็เขาเนี่ยเป็นคนนั่งรถแล้วก็เอาศพเพื่อนขึ้นมาอยู่ที่บ้านประมาณ3
อืม อืม
อาทิตย์นะครับ
อืม
เขาบอกว่าเป็นเพื่อนที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขกันตลอดแล้วก็ไปทำงานด้วยกันโตมาด้วยกันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ครับ
แต่ว่าเขาอ่ะกินเหล้าเยอะด้วยกันด้วยการทำงานแล้วก็อะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
กินเหล้าเยอะแล้วเขาก็เสียชีวิต
ครับ
และทีนี้ญาติบอกว่า ช่วง3 อาทิตย์ก่อนมาเนี่ยเขาไม่ได้นอนเลยเพราะว่าเพื่อนเขาเนี่ยครับที่เสียชีวิตไปแล้วเนี่ย
เออ อืม
มาตามบอกว่าไปอยู่กับขออนุญาตนะครับ
เออ
ไปอยู่กับกูเถอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
ไปอยู่กับกูเถอะเนี่ยกูมารอมึงแล้ว
ครับ
กูอยากเอามึงไปอยู่ด้วยไปอยู่กับกูได้ไหมกูเหงาอะไรประมาณนี้ครับซึ่งเขาบอกว่าอาทิตย์แรกเนี่ยแค่จะได้ยินเสียงอะไรเพราะว่ามีคนมายืนเรียกอยู่หน้าบ้านเสียงหมาหอนบ้าง
ครับ อืม ครับ
มันเริ่มหนักสุด2 อาทิตย์ก่อนมานะครับเขาไม่ได้นอนเลยเขากินไม่ได้นอนหลับก็ฝันเห็นเพื่อนเนี่ยมาจะเอาไปอยู่ให้ด้วยให้ได้นะครับพี่
ครับ
แล้วก็ประมาณ1 ชั่วโมงก่อนที่จะมาโรงพยาบาลเขาบอกว่า อยู่ดีๆเขาก็หมดสติไปด้วยความอิดโรยไม่ได้นอนกินไม่ได้อะไรครับประมาณนี้
อา อา อา
เขาก็เลยสรุปกันกับญาติว่าเอ๊ะหรือจะเป็นเพราะญาติหรือจะเป็นเพราะเพื่อนเขาเนี่ย
ครับ อืม
ทำทุกวิถีทางเพื่อให้รถโรงพยาบาลเนี่ยไปช่วยเขาไม่ได้ทันนะครับพี่
เออ
ก็พยายามนะครับพี่
ครับ มันก็เป็นเรื่องน่าแปลกตรงที่เดี๋ยวนะผมย้อนเหตุการณ์กลับไปเอาเป็นมุมมองของรถกู้ชีพคันนั้นก็แล้วกันเขาได้บอกไหมครับว่าตอนที่เขาจอดรอรถพยาบาลเราอ่ะเขาเห็นรถพยาบาลเราจอดห่างเขาขนาดไหนอะฮะ
ก็เลย มันประมาณ ช่วงไม่ถึงหลักกิโลครับประมาณครึ
เออ่
งหลักกิโลที่มันเป็นต่อกันนะครับพี่
เออคือ
ซึ่งเราวนปุ๊บกลับมาปุ๊บ
อืม
เอ๊ะเราไม่เจอ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องรีบวนกลับไปครับพี่
เออ
เขาพยายามบอกว่า เนี่ยนะเราจอดอยู่ตรงนี้
อืม
ขับมาได้เลยอะไรประมาณนี้ครับซึ่ง
อืม
ปกติเนี่ยถ้าไปจอดมันจะมีตลอดครับเพราะว่า
ครับ
ถ้าคนไข้ไม่รู้สึกตัวอาการหนักเนี่ยกู้ชีพเขาจะออกร่วมกับโรงพยาบาลไป
อืม
ก็ไม่เคยมีปัญหาเลยครับพี่ก็ไปจอดเทียบกันแล้วก็ย้ายคนไข้ขึ้นรถพยาบาลแล้วก็นำส่งอย่างรวดเร็วครับซึ่งรถพยาบาลเนี่ยจะมีอุปกรณ์ที่จะช่วยสามารถช่วยได้ทันครับพี่
เออ ครับ อาอาอา ฮะ
ซึ่งพร้อมกับรถกู้ชีพครับ
อืมคือมันน่าแปลกตรงที่ว่ามันระยะมันห่างกันไม่มากเดี๋ยวนะแล้วตอนที่ เราหกตาขับรถไปแล้วเห็นรถกู้ชีพอีกคันหนึ่งสวนมาครับมันเป็นคันเดียวกันป่ะ
ที่อัน เป็นคันเดียวกันนะครับเป็นคันเดียวเลยแต่ว่า
เป็นคันเดียวกัน
ครับผมแต่ว่าพอมันไม่เห็นก็เลยพากันสรุปว่าเอ๊ะหรือจะเป็นอีกคันหนึ่งอะไรประมาณนี้ครับพี่แจ๊ค
เออ ครับ คือเราเห็นแล้วว่าเป็นคันนี้แน่ๆแหละที่จะเอาคนไข้มาส่งให้เราแต่พอกลับรถไปเพื่อที่จะไปมีการเปลี่ยนเอาคนไข้ลงจากรถคันนั้นเนี่ยปรากฏว่าอันเนี้ยมันคือประเด็นคือทำไมหกลูกตา3คนถึงมองไม่เห็นรถคันหน้า แปลก
ใช่ครับพี่แจ๊คเป็นเรื่องที่แปลกมากครับ
เออ แล้วคนไข้
ตอนนั้นไม่ได้คิดถึงเรื่องผีเลย
แล้วคนไข้คนนั้นสุดท้ายแล้วปลอดภัยไหมฮะ
ตามจากที่ผมเช็คประวัติเมื่อของโรงพยาบาลเลยนะครับ
อ่า
ของโรงพยาบาลในจังหวัดนะครับก็ประมาณว่าเขายังมีชีวิตอยู่ครับแต่ว่ายังไม่ได้ออกจาก
ครับ อืม
ICU อะไรประมาณนี้ครับ
อ่า
ก็ยังให้ยาอะไรอยู่ก็อาจจะเป็น
ครับ
ดวงเขาคงจะดีอยู่นะครับแต่ก็ช่วยได้ทันนะครับ
ณตอนนี้คือหมายถึงว่าตัวของคนไข้คนนี้ยังนอนอยู่ในโรงพยาบาลนี้
ใช่ครับอยู่ในโรงพยาบาลของจังหวัดครับพี่เราส่งต่อไปตั้งแต่วันนั้นนะครับ
โอ้โห เออนะครับกลางวันแสกๆเลยนะ อันเนี้ย
เป็นช่วง5 ทุ่มครับพี่แจ๊ค5 ทุ่มเที่ยงคืนเนี่ยช่วงเวลานี้เลยใช่ครับ
เอาไปช่วง 5 ทุ่ม เฮ้ยเดี๋ยวนะ
ซึ่งพอ
ยิ่งบอกว่าเป็นช่วง5 ทุ่มเที่ยงคืนน่ะมันก็ต้องเห็นไซเรนถูกไหมมันต้องเห็นไฟ
ใช่ครับพี่แจ๊ค เรื่องแปลกไม่อยู่ตรงนี้นะครับ
เออ
มันน่าจะเจอน่าจะเห็นอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
ซึ่งลงตรงถนนที่เป็นแบบว่า
อืม
ชนบทครับพี่มันก็รถสวนไปสวนมาอยู่แต่ว่ามัน
อ่า
ไม่ค่อยมีไฟแต่ว่า
ครับ
มันก็ยังน่าจะมองได้เห็นว่าน่าจะสรุปได้ว่าเอ๊ะมันต้องเป็นรถคันนี้แน่ๆอะไรประมาณนี้ครับ
อืม มันเป็นถนนแบบไม่มีเกาะกลางถูกไหมฮะ
ใช่ครับพี่แจ๊คสามารถวนรถกลับแล้วก็แต่ว่ามันต้องมีระยะกลับรถนะครับพี่
เออ อ่า เพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่มันเกิดขึ้นนะตอนนั้นมันอาจจะโดนอะไรสักอย่างบังตาหรืออาจจะเป็นเหมือนกับที่ญาติเขาบอกเพราะว่าคนไข้คนนี้เหมือนกับฝันเห็นเพื่อนที่ตายไปแล้วแล้วก็รู้สึกว่าเพื่อนที่ตายไปแล้วเนี่ยพยายามที่จะเอาเขาไปอยู่ด้วย
ครับผม
แต่ตัวเขาน่าจะยังดวงแข็งอยู่
ใช่ครับน่าจะใช่ครับ
เออโหยแปลกดีเหมือนกัน
ก็ภาวนาให้เขา ปลอดภัยนะครับ
อืมนะฮะส่วนตัวของคุณบิ๊กนี่ทำงานอยู่สายนี้แนวนี้เนี่ยเจอเรื่องราวแปลกๆแบบนี้บ่อยไหมฮะ
มีครับพี่มีตลอดแล้วก็คือบอกว่าวิทยาศาสตร์มันค่อนข้างที่มาคู่กับไสยศาสตร์นะครับพี่ผมก็แบบว่าผมก็แต่ว่าทางการรักษาการพยาบาลอะไรเงี้ยเราก็วิทยาศาสตร์ตลอดว่าให้
อืม ครับ อืม
คนไข้ตามมาตรฐานสากลแต่ว่าสำหรับความเชื่อส่วนบุคคลมันบังคับกันไม่ได้ผมก็ไปกับพี่เพื่อนร่วมงานอะไรก็เจอตลอด
อืม อืม อืม
ผมขอเล่าอีกสักเรื่องได้ไหมครับสั้นๆนิดนึงนะพี่เจ
ได้ฮะแต่ผมจะรบกวนคุณบิ๊กว่าเดี๋ยวลด speed การเล่าลงมาสักนิดนึง
อ๋อได้ครับเพราะว่าปกติพูดเร็วนิดนึง
นะโอเค ครับ
ครับ
อืม
อีกเรื่องหนึ่งเนี่ยก็คือเกิดขึ้นตอนที่ผมเนี่ยจบมาทำงานใหม่ๆนะครับประมาณ2 ปีที่แล้วครับพี่แจ็ค
ครับ
ครับ วันนั้นเนี่ยเป็นช่วงต่อเวรระหว่างเวร เช้ากับเวรบ่ายซึ่งเข้างานประมาณ 16 นาฬิกานะครับ
ครับ
ก็เวรเช้าที่โอเคว่า มัน ผมขอย้อนนิดในการทำงานของห้องฉุกเฉินเนี่ยมันจะมีงานหนึ่งที่แบบว่า เป็นงานของห้องฉุกเฉินเลยก็คืองานออกชันสูตรครับพี่แจ็ค
ครับ
ซึ่งโรงพยาบาลของ ตัวอำเภอเนี่ย มันบางโรงพยาบาลจะไม่มี แพทย์ที่ทำหน้าที่เป็นแพทย์เกี่ยวกับนิติเวชนำศพเข้ามาชันสูตรในโรงพยาบาล
ครับ
ครับแล้วคนที่ต้องทำหน้าที่ในการออกชันสูตรก็คือเป็นแพทย์เวรของห้องฉุกเฉินนี่แหละ
ครับ
นะครับในการเคลียร์คนไข้อะไรเสร็จว่างๆแล้วก็จะออกชันสูตรซึ่ง
อืม
ถ้ามันไม่หนักเกินไปเราก็ต้องออกชันสูตรภายในระยะเวลาวันนั้นนะครับพี่
ครับ
แล้วทีนี้เนี่ยประมาณ 17 นาฬิกาได้รับมีในรายงานว่ามีผู้ป่วยเสียชีวิต
ครับ
เป็นผู้ป่วยชายเสียชีวิตด้วยอาการอย่างนี้อย่างนี้โรคประจำตัวก็ยังมีเบาหวานแล้วก็ความดันอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
เตรียมให้ออกชันสูตรด้วยอะไรประมาณนี้ครับก็เวรเช้าเขาโอเคเรื่องมาเนาะ
ครับ
ครับแล้วทีนี้หลังจากที่เคลียร์คนไข้เสร็จช่วง 17 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกานะครับ
ครับ
ช่วงค่ำๆสลัวๆเป็นผีตาก็อ้อมมาพี่แจ๊ค
ครับ
เราก็ได้ เตรียมรถที่จะออกไปชันสูตรอีก มันประจวบกับช่วงนั้นก็คือ มีเป็นพคลใหม่ครับแล้วก็มีผมที่จะจบมาทำงานใหม่ๆก็คือเป็นช่วงผมอายุ 25 ด้วยแล้วก็
ครับ
มีแพทย์เวรที่เป็น intern จบมาใหม่ก็ได้ออกร่วมกันทั้ง3คนก็มีความใหม่อยู่ด้วยกัน3คนในทีนี้
อืม
เราต้องไปตำบลผมก็เป็นคนอำเภอนั้นแหละแต่ว่าผมไม่รู้จักทุกตำบลนะครับพี่แจ๊ค
ครับ
โอเค เราก็ไปกันก็อ่านตาม ที่อยู่ว่าอยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
อา
แต่ว่ามันเขาไม่ได้ให้ญาติเขาไม่ได้ให้เบอร์โทรไว้ครับ
อา
ปกติเราไปเราจะโทรหาญาติว่าบ้านของพวกคนเนี้ยอยู่ตรงไหน
ครับ
ทีมของ แพทย์เนี่ยจะออกชันสูตรนะครับอะไรประมาณนี้ครับ
อืม
แล้วก็เดาทางกันไปแล้วก็จอดถามเรื่อยๆนะครับ
ครับ
แล้วก็มาถึงหมู่บ้านนั้นภายในประมาณ20 นาทีนะครับมันก็จะ
อืม
เกือบจะค่ำแล้วครับแจ็ค
ครับ
มืดนิดนึง ปรากฏว่าเราก็จอดถามไปเรื่อยๆสุดท้ายเราก็ไปเจอทางเข้าหมู่บ้านเรามองเห็นคุณลุงคนหนึ่งครับเป็น
อา
รูปร่างเนี่ยประมาณสูงประมาณ100สูงนะครับ100ประมาณ170 80เลยนะครับ
ครับ
เขาจะเป็นคนตัวผิวออกเหลืองๆนิดนึงครับ
อืม
แล้วก็ผมสีขาวหน้าตาประมาณหน้าตาใจดีนะครับ เขาถือแบบว่าโคมไฟที่ใช้ส่องกบนะครับพี่แจ็ค
ครับ
กำลังส่องอะไรอยู่ข้างทางแล้วก็ไปจอดถามเขาว่าสวัสดีครับคุณลุงเนี่ย พวกผมมาจากโรงพยาบาลจะออกชันสูตรที่ มีคนเสียชีวิตอยู่ในหมู่บ้านนี้
อาๆ
ถามเขาว่าบ้านอยู่ตรงไหนนะครับอะไรประมาณนี้ครับ
ครับ
เขาก็บอกว่าเนี่ยบ้านเขาเนี่ยอยู่ติดวัดนะก็คือคุณขับผ่านหน้าวัดไปคุณเลี้ยวขวาแล้วคุณก็จะเจอเลยแต่ว่าเขาจะพูดเป็นภาษาอีสานครับ
อา ครับ
เนี่ย เขาบอกว่าเนี่ย ตรงไปเรื่อยตรงไปแล้วก็พอหน้าวัดแล้วก็เลี้ยวขวาอะไรประมาณนี้
อืม
ไปแล้วก็ไปตามที่เขาบอกครับ ไปถึงก็เจอเลยเจอเต็นท์เจอคนแต่งชุดสีดำกำลังกางเต็นท์เลย
ครับ ครับ
มันจะมีบางครั้งที่เราแบบว่าออกไปแล้วก็เจอ จังหวะที่พระท่านกำลังสวดเสร็จหรือว่าแต่เราก็จะไม่รบกวนนะซึ่งวันนั้นเนี่ยเราก็ไปเจอเป็นพระกำลังสวดอยู่พอดีแล้วก็ได้รอนิดนึงก็มืดเข้าไปเองครับพี่
อา ครับ
เราก็ไปบอกญาติว่ามาจากโรงพยาบาลแล้วก็เตรียมออกชันสูตรรบกวนญาติช่วยถอดปลั๊กไฟโรงเย็นแล้วก็เคลียร์ออกของที่เป็นธูปเทียนแล้วก็รูปตั้งหน้าศพให้ออกไป
ครับ
ข้างๆก่อนนะครับ
อืมอืม
โอเค พวกเราก็ทำการชันสูตรครับผมเตรียมกล้องขึ้นมาถ่ายพอเปิดโลงเย็นออกมาก็จะดึงโลงออกมาใช่ไหมครับ
อืม ครับ
ก็มองเห็นเป็นศพผู้ป่วยชาย
อืม
วัยสูงอายุนะครับก็เขาจะใส่เสื้อผ้าให้เรียบร้อยเป็นชุดผ้าไหมเลยอย่างดีแต่ว่ามองดูแล้วเนี่ยคุณตาค่อนข้างที่เป็นคนผอมนะครับ
อา อา ครับ
เป็นคนผอมแล้วก็มีผิวค่อนข้างสีดำน่าจะเกิดจากการเป็นโรคประจำตัวของแกนั่นแหละนะครับ
อืม
ก็ชันสูตรเสร็จปุ๊บเราก็เปิดมันจะมีผ้า ไม่ใช่ผ้าสิมันจะเป็นแบบว่าแผ่นเทียนนะครับพี่ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันเขาจะแปะหน้าศพไว้ก็เปิดออกดูปุ๊บ
ครับ อืม
ก็หน้าตาประมาณนี้แล้วก็ถ่ายรูปเปิดว่ามีแผล กดทับไหมอะไรประมาณนี้ครับแพทย์ก็จะทำหน้าที่ชันสูตรแพทย์นี่เป็นแพทย์ผู้หญิงนะครับเขาจะ
อืม ครับ
จับดูแล้วก็ถ่ายรูปบันทึกลักษณะบาดแผลอะไร
อาอา ครับ
เสร็จปุ๊บแล้วก็แปะไว้ตามเดิมแล้วก็ใส่คุณตาเข้าไปในโรงเหมือนเดิม
อืม
ครับแล้วก็แจ้งญาติว่าเนี่ยให้ไปรับเอกสารวันนั้นวันนี้แล้วก็ช่วยกันเก็บดันโลงเข้าไป
ครับ
แล้วจุดพีคมันอยู่ที่
ครับ
ตอนที่เขาเอารูปหน้าศพมาตั้งหน้าศพนะครับพี่
อา อา
มันบอกว่ามันเป็นรูปของคุณตาที
ที่มาบอ่กทาง
บอกทางพวกผมใช่ครับโอ้โหขนลุกมากเลยครับตอนนี้
เออ เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่ได้จำผิดนะ
ไม่ได้จำผิดเลยครับพี่ซึ่งตอนอยู่ในโรงอ่ะคุณตาแกเป็นคนผอมๆนะพี่
อาๆครับ
แต่ว่าพอหันรูปมาเนี่ยมันเป็นคนเดียวกันเลยที่แบบว่าบอกทางพวกผมประมาณ10
อา อา
นาทีที่ก่อนมาถึงเนี่ยครับผม
ครับครับ
แต่ว่าตอนนั้นผมกับพี่พอคลอนี่รู้แล้วแต่ว่า
เออ อืม
แพทย์เวรเนี่ยเป็นผู้หญิงพวกผมให้แกออกไปยืนอยู่ข้างนอกแล้วก็ไม่ได้บอกแกด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ซึ่งพอก็ไม่ได้บอกญาติด้วยแต่ว่าเราก็รู้กันกับพคล2
อา
คน
ๆอา
ก็มาสรุปกันที่โรงพยาบาล
ครับ
ครับพี่เรื่องก็จะประมาณนี้ครับ
เออแกคงมาบอกทางแหละอยากให้มีเจ้าหน้าที่เนี่ย
ใช่ครับ
ไปดูศพแกแหละ เนาะไม่งั้นจะหลงแล้วก็จะเสียเวลา
ใช่ครับ
นะครับ
ใช่ครับ
ได้ฮะคุณบิ๊กนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดทั้งสองเรื่องที่มาเล่าให้เราฟังในวันนี้ถือว่ามาเป็นการเริ่มต้นกับ
ใช่ครับ
The Ghost Radio ของเราในค่ำคืนวันนี้นะ
ครับผม
ขอบคุณมากๆเลยนะคุณบิ๊กครั้งหน้าถ้ามีเรื่องอะไรอีกก็กริ้งกลางมาบอกกันนะครับ
ได้ครับขอบคุณครับ
ได้ครับคุณบิ๊กขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ